ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับอ่ะเมื่อกี้เราทำอะไรไปบ้างครับ เราเปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราเพิ่มคนเข้ามาในนี้นะครับ อันดับต่อไปคือการสร้างความประทับใจสร้าง first impression ให้กับคนที่เข้ามาใน Line Official Account ของเราเป็นครั้งแรกนะครับ หน้านี้นะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถใส่สินค้าหรือว่าบริการเพื่อทำให้เขาได้รู้ว่า อ๋อ เราขายอันนี้อันนี้ติดต่อได้อย่างไรนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะใส่ได้มากถึง 5 บอลลูนด้วยกัน โอ้โห มีตั้ง 5 บอลลูนนะ นี่มันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ยกตัวอย่างเป็นของผมเองนะฮะ ในตัว Line Official Account ของ @digitalnook Academy นะครับ ผมลองทำให้ดูนะฮะ เป็นตัวอย่างนะครับ มีอยู่ 4 บอลลูนด้วยกันนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ ในตัวข้อความทักทายเพื่อนใหม่ นี่ครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ขอต้อนรับนะฮะ สวัสดีคุณ ตรงนี้คุณสามารถที่จะใส่เป็น nickname ได้ แล้ว nickname ตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นชื่อของผู้ใช้งานนะครับ ที่เขาเข้ามาเจอคุณ โอ้ เกิดความประทับใจเลยทำไมถึงรู้ชื่อฉันได้ล่ะ โอ้โห เห็นไหมฮะ อันนี้คือความประทับใจแรกที่เห็นนะครับ แล้วต่อมาครับ คุณเห็นภาพตรงนี้ไหมฮะ ที่เป็นตัวสร้างร้านค้าไว้ใน Line My Shop ตรงนี้แหละ เป็นตัวที่บรรจุคอร์สของผมเอาไว้นะครับ ในนี้สามารถใส่ได้ทั้งภาพได้ทั้งราคา แล้วที่สำคัญนะครับ มันจะเป็นลักษณะของภาพที่คุณสามารถสไลด์ได้ ตรงนี้เราเรียกว่า card message นะครับ อันเนี้ย SME ชอบมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าอยากจะมีอะไรแบบเท่ ๆ แบบนี้ ซึ่งคุณเองก็สามารถทำได้นะครับ แต่รายละเอียดนะฮะ อยากจะรู้ว่าทำยังไงนะครับ มาติดตามใน session ต่อไปกันนะครับแน่จะมีการมานำเสนอกันอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะต้องมีในตัวข้อความทักทายเพื่อนใหม่เนี่ยควรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสินค้าบริการของคุณ ถ้าเป็นร้านค้าก็สามารถที่จะใส่เบอร์ติดต่อนะครับ หรือที่อยู่ที่ติดต่อได้สะดวกนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ณ ตรงนี้นะครับ วิธีการนะฮะก็ง่าย ๆเลยนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ตรงเมนูนะฮะที่เป็นรูปบ้านนะ กดตรงรูปบ้านเสร็จปั๊บนะครับ ไปหาดูตรงคำว่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับ หลังจากนั้นกดไปเลยป้าบนี่ทันทีเลยนะฮะ ซึ่งจะใส่ได้ทั้งหมด 5 บอลลูนด้วยกันนะครับ สามารถใส่ได้แบบหลาย ๆ แบบด้วยกันนะครับ คุณก็เริ่มต้นด้วยการกดปุ่มคำว่าเพิ่ม เห็นไหมฮะ ง่ายมาก ๆ เลย ไม่มีอะไรยากนะฮะ นี่มาดูนะครับว่าเราสามารถจะใส่ nickname ซึ่งจะกลายเป็นชื่อของผู้ติดตามใหม่เราได้อย่างไรนะครับนี่ฮะกดไปตรงปุ่มนี้ครับคำว่าชื่อผู้ใช้แค่ใส่ลงไปนะฮะไปผสมผสานกับคำทักทายของคุณ แค่นี้นะฮะก็จะได้แล้วว่ายินดีต้อนรับคุณ XXX เข้ามานี่นะฮะง่ายมากๆเลยนะครับ นี่เป็นชื่อของเขาเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ แต่ละบอลลูนนะฮะเราสามารถที่จะใส่ประเภทข้อความได้ถึง 10 แบบด้วยกันนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบที่เราจะต้องไปทำในตัวคอมพิวเตอร์ด้วยก็มีนะครับ มีอยู่ประมาณ 4 ประเภทด้วยกัน ก็คือเป็นพวกแบบ rich message นะฮะ rich video แบบสอบถามหรือว่า card message นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าอยากจะรู้นะฮะเดี๋ยว session ต่อๆไปเนี่ยก็จะมีอธิบายเรื่องเหล่านี้นะครับ พอเราทำตัวบอลลูนไปแล้วนะฮะเราอยากจะมีการปรับอยากจะมีการสลับเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะฮะโดยกดปุ่มแบบนี้นะฮะเป็นรูปหมวกหรือเป็นรูปตัว V นะฮะกดขึ้นกดลงเนี่ยก็ทำได้ตามสบายเลยนี่นะครับแต่หากทำไปแล้วนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะไม่พอใจนะไม่อยากจะได้กดปุ่ม X เลยฮะเป็นปุ่มลบข้อมูลนะตัวบอลลูนตัวนั้นก็จะหายไปเลย